เย่
เกมนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 15 ปีขึ้นไป เหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราว สถานที่ องค์กร หรือตัวละครในเกมนี้ เป็นเพียงเรื่องที่สมมติขึ้นมาเท่านั้น ขอท่านผู้เล่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นายเจ้านายเจ้าตะพดเนี่ย ไว้ทำอะไรงั้นเหรอ
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับเกมตะพดนั่นเอง วันนี้เป็นวันอะไร
ไว้บอกทีหลังงั้นสินะ
ไม่รู้ อาจมีเสียงทางบ้านรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ ซันวาใส่ลงไป เย่ ภารกิจคือนำพาจิตวิญญาณของนรกมาอ่านไม่ทัน และนี่คือผู้หัวหน้าสำหรับการรบของท่านนะครับ เราจะเลือกใครดี เลือกใครดีอะคะ น้องคะ เลือกใครดีคะ มาแล้วค่ะคนหนึ่ง ฟังเสียง
ฮิฮิเจ๋งดีใช่ไหมล่ะ
สุวรรณนะคะ ข้าชื่อสุวรรณเป็นตะพดหัวสุนัขแล้วนะ ผู้ที่ถือครอบครองข้าคือพญาสุวรรณสอน วัดเดอะ เดิมทีก็ไม่ได้เป็นไม้ตะพดที่ดีอะไรนักหรอก แต่พอดีว่าไปทำคุณงามความดีเด็ก เจริญขอโทษค่ะ แด่ท่านเจ้ามา เลยได้ยกระดับตัวเองไงล่ะ เจ๋งใช่ไหม สมิง
ฮาจุ๊น่ะ เชื่อฮาไปซะแล้วเหรอ ง่าวแต่ง่าวว่า
จื้อของฮาฮา จื้อสมิงไง ขนาดเสียงข้ายังขึ้นมาหา จะเอาอะไรดี เจ้าบ่ฮู้จักเหรอ ตะพดหัวเสือสีงาช้างที่ท้าวสิงหราชถือครองไง อยากรู้จักเรามากกว่านี้งั้นเหรอ ฮะ ตะพดเรื่องชื่อ โอ๊ย ตะพดเรื่องชื่อที่ไม่ว่าใครก็รู้จักนั้นหมายปองยังไงล่ะ ไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะ <laughs> ยังต้อง อะไรวะ ยังต้องอู้อายังอีก <laughs> ฮะ โอ้ขี้จุวันนี้ ฮาจุ๊นะ เชื่อฮะไปแล้วเหรอ เหงาแท้เหงาวา
ข้าคือสีนิน ครอบครองโดยนายหัวเมืองสุราษฎร์ธานี ว่ากันว่าเป็นตะพดที่มีเสน่ห์ที่สุดไม้หนึ่ง แต่ด้วยรูปกายข้าไม่ใส่ใจหรอกนะ ข้ารู้แค่ ข้านั้นมีหนึ่งเดียวในโลก ตัวทำจากไม้มะริดดำ ลวดลายถมทองไม่เป็นสองรองใคร หัวทำจากหินเขียวผงสีเขียวกำมะหยี่แต่ใสจนราวกับสีขาว
สำหรับใครที่อยากเล่นนะคะเดี๋ยวเราจะส่ง
ท่านมองไม่เห็นกันเหรอท่านลองเข้ามาสวยๆใกล้ๆแล้วท่านจะเห็นเองนอกจากนั้นยังมีแหวนรัดหัวท้าย
เอาลิงก์เก็บไว้ข้างใต้คลิปเลยแล้วกันเนาะ เย่
ใส่หลอดทวนเงินบุญ ชิ้นส่วนสามารถถอดออกได้ทุกชิ้น เพื่อที่ท่านจะ
สีนินบ่นเลย
ข้าน่ะไม่สนใจเรื่องราวภายนอก
ข้าก็ไม่สนใจ
เฮ้ยกระผมชื่อนิตการ
สาม
เคยเป็นตะพดของมาสเตอร์จอห์นบอริงละจะว่าไปถึงกระผมชื่อนิตการ แต่ก็ไม่ได้ร้องดิ้งในตอนเที่ยงอย่างพร่ำเพรื่อหากท่านไม่ได้สั่งหรอกนะขอรับ ก็เป็น analog clock นี่นา
ต่อไป
ภัยไพรยังยั่วเย้าอำพัน
อภัน
แต้มแต่ง แก่นสนสรรพฤกพื้น เสริมนิน เด่นแปรผัน ไม้งามตามนาย ตะพดเฉิดพันพราย เฉกสร้าง เพียงงาม ข้ากระผมอำพันขอรับ ถูกสร้างเพื่อประดับหาใช่สู้ไม่ แต่หากท่านเจ้าสั่งให้สู้ ข้ากระผมก็จะสู้เพื่อท่านเจ้าขอรับ
ใครดีวะ ใครดี เอาใครดีอ่ะ ใครดี อัมพันธ์ใช่ไหม 3 2เอ้า สุขสันต์วันเมษาโกหกจ้า อย่ายอมโดนหลอกคนเดียวนะจ๊ะ เอาลิงก์ไปหลอกคนอื่นต่อแล้วพวกเราก็อย่าลืมเอาไปหลอกต่อกันนะคะ บ๊ายบาย